ฮัลโหลครับเฮีย
ฮัลโหล
ครับ
อืม
ครับเฮียเออ
มันแพงอ่ะ
เออกั้วคันน้ำของผมของไทยนะครับเฮียของ ของผม
เข้าใจไอ้ฟังนะอันนี้ของโซกาวาก็ราคาเดียวกันไงก็เลยเอ๊ะ
อ๋อของ
มันขายเท่ากับแบรนด์โซกาวาเลยเหรอ
อ๋อเออไอวัสดุอะครับเฮียตัวแค่วัสดุนี่ของเราก็ราคาแพงกว่าแล้วครับเฮีย ของเราเนื้อจะนิ่มเวลาเนื้อนิ่มเนี่ยมัน ครับเฮียเนื้อ
โซกาวาก็นิ่ม
ครับเฮีย
ก็สั่งเขาอยู่
อ๋อของโซโกว่าของจีนนะครับเฮีย ของจีน
โซกาวาก็
ครับเฮีย
โซกาวาก็เข้าเขาอยู่
ครับของ เอยของผมเนี่ยทองทองทองแดงจะเยอะเฮียลองดูที่สายไฟนะครับเดี๋ยวผมส่งคลิปให้เฮียดู
ของ อืม
สายไฟ
ของเซโนชิก็มาจากจีนก็แค่เท่าไหร่แค่บาทกว่า
อ๋อข้างข้างในของเขาไม่ได้ตะกั่วครับเฮียของผมบักยีด้วยตะกั่วมันเลยขั้นตอนเยอะกว่า แล้ว
อืม
แล้วตัวจุกนะเฮียตัวจุกเนี่ยสายไฟเวลาเสียบลงมาของเราจะกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เวลา
อืม
เออโครงการเข้าไปใช้เนี่ยมัน ทิ้งไว้นานๆมันถ่วงกับหลอดไฟเนี่ยน้ำจะไม่เข้านะครับเฮียรูจะไม่ขยายเวลามันตากแดดตากฝนตากลม ของพวกจีนเนี่ยมันมันจะขยาย
อืม
ของเราจะไม่เป็นอย่างนั้นครับเฮีย
อืม
ครับ
ก็ลองส่งมาดูแล้วกันนะครับ
ครับเพราะเพราะเพราะว่าค่าค่าเหล็กเดี๋ยวนี้เขาก็ขึ้นถ้าถ้าเหล็กเนี่ยเราก็ไม่ลดสเปคนะครับเฮียบางที่เขาขันไปเนี่ยเขาเพิ่งเจอมาเองหลวม ส่งไปพันตัวแล้วหลวมนะครับเฮีย
อืม
เกลียวเกลียวข้างในมันลื่นมันหลวมเขาเขาต้องคืนมาครับเฮีย มันเสียส่งไปส่งมาลูกค้าเขา แล้วขัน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 ไปบางตัวเนี่ยมันมันฟรีอะครับเฮียมีเยอะเลย แต่แต่ของผมเนี่ยจะเป็นงานไทยนะครับเฮีย จะไม่เป็นจะไม่เป็น
อืม
จะไม่เกิด
อืม
พวกนี้ขึ้นมาครับเฮีย
อืม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอให้ดูดีกว่าครับเฮียเพราะเฮียเฮียซื้อตัวอย่างไปไปผ่าดูก็ได้เพราะร้านค้าเวลาเขารีวิวเอาไปขายก็จะผ่า ผ่าดูอะไรข้างในขั้วเลยครับ
นึกว่านึกว่าหกพันตัวลดสักสลึงหนึ่งว่าฮะ ว่าห้าสิบตังค์เนี่ย
อืม มันมันได้เป็นแถมแถมบล็อกยางไปแทนครับเฮีย
เอาเน็ตเลยได้ไหมลองถามเถ้าแก่ดูนะเดี๋ยวผมจะลองเสนอดูนะครับ
ครับเออเฮียเข้ามารับได้ไหมครับ
ไม่ต้องเอาแถมเน็ต
เข้ามารับที่เอกชัยได้ไหมครับบางบอน
เอ่อ
ราคานี้เป็นเต็มที่แล้วครับเฮียเป็นเน็ตพิเศษให้ไปเลย
เดี๋ยวผม
ครับ
ดูว่าจะเป็นรับรู้ยังไงนะครับ
ครับเออเฮียไปหาคุณภาพราคาตัวสินค้าอะไหล่พวกเนี้ยหาแล้วไม่มีใครทำได้หรอกครับเฮีย
ได้ได้
ครับ
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับเฮีย
นะครับ
ครับเฮีย อ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับที่คุยกับลูกค้า เลย เดี๋ยวเขาจะสั่งเข้ามา หกพัน ขั้วได้ยินใช่ไหมครับ